จะไปไหนคะ ม่อนจะไปไหนคะ
แม่ฝากว่าเข็มขัดไอ้สายรัดรัดไหล่ข้างข้างซ้ายเขาอ่ะมันหลุด
ทูนล่ะคะ bye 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 สิ
รถเขาจะนิ่งใช่ไหม เขาจะไม่หือไม่อือ
แต่ถ้านั่งนานก็
หลับ
ไม่ใช่ถ้านานๆกว่านั้นอีก
ไม่ก็
ก็ไม่เอาเหมือนกันใช่ไหม
อาละวาดก็ปล่อยเลย ปล่อยให้อาละวาดไป
แม่กลัว
ก็ออกมาล่วงหน้าซะหน่อยสิถ้าถ้าพอดูแล้วมันมันไม่มีจริงก็ค่อยไปรับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปไปรับมันจะเสียเวลาลูก เรียกแท็กซี่เอา
นั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าแม่จะเนี่ย
หมายว่าใน worst case
จ้าสวรรค์ค่ะ bye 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 ชิงช้าสวรรค์ค่ะ bye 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 นี่เขาเรียกเขาเรียกเมืองทองธานีนะคะ เมืองทองธานีค่ะ แถวนี้แถวนี้ตึกนี้โอ้โหเด็ก แถวนี้เขาเรียกเมืองทองธานีค่ะ อ่า bye bye อีกทีสิ bye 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 ในบ้านดาราหลังนั้นใช่ไหม โอ้
ใครมาอ๋อใช่ครับเอวา
ต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปเยอะเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีสวยๆครับ
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ
อ่า
มีทันขุนมีทันขุนอาย
โอ้ ไม่ไม่คืนยังไม่คืน
นี่แน่
อืมมาดูดูกล้องดูคุณย่าดูคุณย่าหน่อย
อ่ามันมัน
มันมันมันป้ายมันป้ายดูคุณย่าหน่อยคุณย่าคุณย่าเร็ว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  อ๋อ
กดแล้ว
โอ้เอามันฟ้าไปไปเออ นี่
หันหน้าไปทางโน้นสิ
มันป้ายมันป้าย
อ่าป๊าป๊าหันหน้าไปหาป๊าป๊า
โอ้ยอุตส่าห์คนร้อย
มันป้าย มันป้าย
ไม่ทันขุนไม่ทันขุน
มันป้าย
เอาสวัสดีคุณคุณปู่จูนก่อน เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆค่ะแล้วบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีสวย
เอาสวัสดีค่ะ กลมผอมเลย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บบายด้วย อ่ะไปไปกินข้าวเสียไอ้ สดใสดิเอาย้างเอามาในร้านท่าไปเลยเขาเบิ่ง เต็มโตจะไปเขาวงแล้วเนาะ
เออ นี่เบิร์ดอันนั้น อายัง
ๆบ้านคนยุงเยอะเหมือนกันเนี่ย ยุงเยอะเหมือนกันเนี่ย
อืม
ข้างหน้าบ้านเต็มเลย